คือเป็นปานค่ะ เป็นปานตั้งแต่เกิดครึ่งหน้าค่ะโรคนี้ยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก ก็มีคนทักเยอะไปโดนอะไรมา มันน่าจะรักษายาก เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นเซลล์ผิวชั้นลึก หลาย ๆ ที่มันค่อนข้างตกสะเก็ดแผลน่ากลัว สวัสดีค่ะ น้ำหวานอายุ 23 ค่ะ ปัญหาที่เป็นคือเป็นปานโอตะค่ะ แรก ๆ ที่โรคนี้ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคนทักเยอะ ความมั่นใจก็ค่อนข้างหายไปเหมือนกัน มันมีตัว PicoSure ที่ยิงแล้วไม่ได้น่ากลัวเท่าที่เราคิด มันไม่ต้องหยุดงาน สามารถแบบแต่งหน้าไปทำงานต่อเนื่องได้เลย ตอนนี้รู้สึกว่ามันจางลงความมั่นใจของเราก็เพิ่มมากขึ้น feedback จากคนรอบข้างก็ค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าจากที่บ้านครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเออมันจางลงไปเยอะเหมือนกัน คือเวลาไปถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเน้นยืนมุมซ้าย แต่ว่าพอทำแล้วเงี้ยการแต่งหน้าของเรามันดีขึ้น เราก็มั่นใจมากขึ้น ก็ไม่ว่าจะยืนมุมไหนก็สามารถหันได้หมดเลย อย่างเช่นวันนี้ก็หันหน้าฝั่งนี้เข้าเลย <laughs> ใครที่มีปัญหาเหมือนเรานะคะ ก็ลองมาปรึกษาคุณหมอก่อนได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไหนก็แล้วแต่เรื่องปานหรือว่าเรื่องปัญหาผิวอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาปรึกษาที่นี่ได้ค่ะ